โอ้โหเพื่อนสิบคนสิบคนลงตรงเนี้ย เอ้าแล้วกูไปกดกลางร่มโอ้
จบแล้ว
โหเวยเลย โอ้เพื่อนบนหัวกูเลยเพื่อน มาดีครับ เพื่อนบนหัวบนหัวเราบนหัวเราบนหัวเรา กูไม่มีปืนชาร์จหรอ เฮ้ยเจมส์ออกออกมาก่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันอยู่ไหนเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน ตรงนี้มันเรียกว่าอะไรกูก็ไม่รู้ ตายสองเพื่อนตายสอง เฮ้ยมันมันยังมันยังมันต้องมีอีกไว้เพื่อนยังไม่หมดหรอกแต่ว่าเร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 าไปไปก่อนดีกว่าเพื่อน ระวังในบ้านนะเจมส์ อุ้ย ใครยิงใครยิง เฮ้ยเพื่อนข้างๆเราเลยข้างๆเราเลย ไอ้เจมส์ถอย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 
รู้ข้าง
ตรงไหนเพื่อนตรงไหนเพื่อน
ข้างๆอ่ะข้างๆเออข้างๆเลย
ตายตายตายกูไปชุบมึงก่อนเดี๋ยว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 เจมส์ตาย เจมส์เจมส์ตายเจมส์ตายเพื่อนเจมส์ตายเจมส์ตาย โอ
กดก้ดกด
ยเหี้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนกูมียากูมียาเพื่อนเข้ามาเข้ามา เอายาไปเอายาไปเพื่อน โอ้ไม่ไอสองตัวนั้นเล่นกูกระสุนหมดเลยอะ เดี๋ยวกูไปเก็บกระสุนก่อน โอ้เกินเพื่อน กระสุนกูหมดเกลี้ยงเลยครับ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามาข้างหน้ามาเพื่อน ทิศอ่า เอส ดับเบิลยู อะเจม หน้าเราเลยหน้าเราเลยเนี่ยบ้านไม้ข้างหน้าสองหลังเห็นปะ
หืม
มีตัวหนึ่ง มันวิ่งมาแล้ว
อ๋อ
กูไม่เห็นมันวะ
ก็โดนไปนัดหนึ่งสิบเก้า
อยู่ในบ้านหน้ากูเลยเพื่อนหน้ากูเลย ตายตายตาย เฮ้ยทำไมเรา เข้าขากันได้แบบสุดยอดจังวะเพื่อน เออ คือการ cover การบอกตำแหน่งนี่คือแบบเราไม่ต้องพูดอะไรให้มันเยอะเลยอะเพื่อน เราไม่ของจริงวะ
เออ <laughs>
<laughs> เออกูต้องการปืนชาร์จโอ้โหข้างล่างสองตัวเพื่อนข้างล่างสองตัวว่ะ
ข้างล่างเหรอวะ
เออเห็นปะเห็นปะตรงร้อยห้าสิบอะมึงมองเข้าไปลงไปเห็นไหมมันเก็บของกันอยู่อะ เอาเลยปะละเอาเลยปะละ
ไอ้เชี่ยยิงไม่ถึง
มันไปแล้วอะ
นั่นน่ะเหรอวะ
มึงว่ามันเห็นเราเหรอเราเห็นมันมันก็น่าจะเห็นเรานะ เจมมึงเนี่ยมึงมีกระสุนอันนี้ปะกระสุน เอส เอ็ม จี ปะสีแดงอะ
ไม่มีว่ะเพื่อนกูถือลูกซองกับปืนลูกปืนไม่ใช่กระสุน
อ๋อ อ๋อมันเล่นไอ้นั่นเหรอเล่นลูกซองเหรอ เดี๋ยวกูหากระสุนปืนชาร์จก่อน โหไอไอพวกเมื่อกี้เก็บไปหมดแล้วละของ เฮ้ยเอ๊ะหน้ากูเพื่อน หน้ากู น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง มีตัวเพื่อนมีตัวระวังระวังระวัง
ในบ้าน
ไม่รู้ว่ากูยิงในบ้านตายไปตัวหนึ่งอะแต่ว่ามันมันแค่น็อกเฉยๆอะ มีปะวะ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนกูเช็คข้างๆให้ก่อน เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ น่าจะเคลียร์แล้วว่ะเจมส์ เดี๋ยวขึ้นไปเช็คข้างบนให้ก่อน เฮ้ยปลอดภัยปลอดภัยเพื่อนมึงมึงเก็บศพนี้เลยเจมส์เก็บศพข้างล่างเลย มีมีกระสุนสีแดงไหมกูขอกระสุนสีแดงหน่อยดิ
ไม่น่ามี
เฮ้ยเดี๋ยวได้ละได้ละได้ละ เฮ้ยเห็น airdrop อะไอ้เหี้ยกูไม่กล้าเข้าไปเก็บแล้วอะเมื่อกี้ เมื่อกี้เข้าไปเหมือนโดนล่อซื้ออะไอ้เหี้ย ขาดอะไรบอกได้นะเพื่อนเอาจากกูได้
ขาดสโคปเพื่อน
มึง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 ใช้ scope อะไรอยู่
รถดอทมั้ง
เอาเอาเอา scope สองของกูไหม
เอาเอามาเอามา
เอาไปเพื่อนเดี๋ยวกูเล่น red dot เอง
อยู่ข้างหลัง
ไปเพื่อน
ข้างหลัง
ตายตายตาย เข้าไปในบ้านเพื่อนเข้าไปในเฮ้ยเจมส์ต้องไปแล้วว่าวงมาแล้วว่ะเพื่อน วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้เมื่อกี้เล่นกูค้างเลย ไม่ได้มามาบ้านสองชั้นเนี่ยได้อยู่เพื่อน ระวังมีคนอยู่ข้างบนนะ เฮ้ยตรงนี้ไม่รอดว่ะไม่ถึงวงว่ะเพื่อนต้องไปข้างหน้าอีกว่ะ โอ้โหวงหน้าบีบตรง เฮ้ยเจมเจมมามานี้ดีกว่าเพื่อน โอ้ย โหโล่งเกินวิ่งอย่างนี้ ระวังอยู่มันอยู่ข้างบนกันนะอยู่บนไอ้สีเหลืองๆนะ เออเพื่อนเรามาแคมป์ในนี้กันดีกว่า เจมเก็บเก็บเก็บเสียงเก็บเสียงหน่อยเพื่อนเก็บเสียงหน่อย ตรงเนี้ยพอดีขอบวงอะ
In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
อุ้ยอุ้ยโอ้เพื่อนมันอยู่ข้างบนนะเหี้ย เอ้ยเออชุบชุบได้ชุบได้เพื่อน สวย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 
ไอ้เหี้ยวงบี้
เวนเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยกูตายครับผม แม่งอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย โอ้ my god สู้ๆเพื่อน <laughs> กูตายละ โอ้โห กูไม่รู้มันขึ้นไปได้เรื่องนั้นนะ
Nope.
โอ้หลังข้างหลังยิงมาอีก โอ้ประสบเก็บประสบการณ์นะเพื่อน กูก็ไม่รู้มันขึ้นไปได้เว้ยตรงนั้นอะ
เออ มาขึ้นมาไงวะ
ไม่รู้ว่าขึ้นจากทางไหนก็ไม่รู้